สวัสดีครับ มาแล้วครับ สวัสดีทักทายช่วงเสาร์วันที่ 5 วันศุกร์ กรกฎาคม 2567 ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งอัปเดตเบิ่งราคาเนาะ ตลาดสี่แยกส้มป่อยครับ เข้ามารับชมรับฟังกันครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามคอมเมนต์ครับ ทักทายกันครับ สำหรับราคามื้อนี้จักสิเป็นจังได เดี๋ยวพาฟังเบิ่งราคาเบิ่งนะครับเนาะ รถเริ่มทยอยกันเนาะ หน้าประตูทางเข้าครับ ติดยาวเหยียดเลย อ๋อ บรรยากาศมุมสูงครับ ตลาดสี่แยกส้มป่อยครับ คึกคื้นครับมื้อนี้ครับ ราคาเดี๋ยวไปว่ากันอยู่ข้างใต้ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวพาอัปเดตราคาครับ โอ้ คึกคื้นนะครับเนี่ย เถ้าแก่หลาย งัวหลายครับ แต่ว่าราคาบ่ฮู้เด้อ ลองไปฟังเบิ่งครับ แม่ลูกจักบาทครับนี่
19,000
19,000 19,000 บ่ครับ
ถามหรือซื้อ
ถาม ถาม ถาม
สิซื้อจักบาท
19,000 บ่ครับ แม่ลูก ลูกแม่หรือลูกผู้ ลูกผู้ จักบาทครับนี่
7,500 ครับผม
7,500 ซื่อๆ นี่นะ
แม่น
ว้าย มันสิท่วมเอิกเจ้าเลยเด้อนั่น งัวนี่สิไป 7,500 ซื่อๆ งัวบ่ฮอดหมื่นนี่นะ งัวแม่บ่ฮอดหมื่นครับ 7,500 ซื่อๆ ครับ
คิงดีๆ คิงยาวๆ
ราคาฮ้องเด้นี่ ยังต่อได้อีกอยู่บ่อ้าย
ต่อได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้นิดหน่อย
เปิดบ่ผ่านหลายนะ
ผ่านบ่หลายครับ ตลาดสี่แยกส้มป่อยครับ
ผ่านบ่หลาย
อำเภออุทุมพร จังหวัดศรีสะเกษเนาะ โอ้ บักใหญ่เลยว่ะ โอ้ย หลายปานใดล่ะ มา มันหยอกคนนี่หลายปานใดตัวนี้ ไปใกล้ดิ ไปใกล้ มา หลายปานใดครับตัวนี้ อีหยัง 1,500 10,500 โอ้ย 10,500 เด้อครับตัวนี้ หมื่นโพครับตัวนี้ หมื่นโพ คิงดี ได้อายุแน่จักหน่อย ราคาต่อรองได้
แล้วนี่ก็จะขาดทุน 300
ราคาหลายปานใดนี่ ฮะ ราคาหลาย
ไลฟ์สดอีกบ่
5,800 15,800 ราคา
15,800
ประกันท้อง 3 เดือน
แก่ๆ เขาๆ 15,800 ราคาฮ้องครับ ราคาเปิด
15,800
15,800 ครับ ต่อรองได้ครับ ต่อรองได้ เปิดราคาไว้ ราคาต่อรองได้ ฮ้องได้ สีแดงๆ
ราคาติดสแตมป์ไว้แล้ว เบียร์กระป๋องละ 50 บาท เขาก็ติดสแตมป์ไว้แล้ว เต็มครับพี่ นะครับ
ราคา 50 บาทไม่ได้พี่
อย่าถ่ายผมลงหลายครับ
หน้าตาเจ้าของงัวเนี่ย หน้าตาเจ้าของงัวนี่
ลูกสาวผมนั่นล่อเอาเงินจากพ่อมาขายงัวนี่
หน้าตาเจ้า เบิ่งหน้าตาเจ้าของงัวเนี่ย
ข่อยเล่นเนี่ย เจ้าว่าเจ้าบ่มีลูกผู้หญิงมา
ซื้อครีม
มื้อหนึ่งข่อยเล่นว่าเจ้าบ่มีลูกผู้หญิง
เออ
ลูกสาวเพิ่นติดทหารกำลังสิปลด
เจรจากำลังเจรจาครับงัวตัวเดียวลงบ่ลงตัวนี่งัวตัวเดียวกันนี่
ลูก
เอาเบิ่งครับ
เมียน้อยเมียใหญ่ปัญหาผมมีเด้ อันนี้
บ่ลงตัวกัน
อันแม่บ้านจะเข้าใจผิดนะครับ
แม่นี่
บ่ เป็นจังไหนเนาะทางนี่
โอ้ยขาดทุนแล้วเว้ย
ฮะขาดทุนบ่มื้อนี่
ตายตายตายก็ในหมื่นสิบห้า
ตัวใด15,500งัวแม่นนี่บ่ให้15,500
เอาเลยไงเอาเด้อไง
โอ้ขาดทุนขาดทุนคือนับเงินกำไรแบ่งกันเดี๋ยวนี้
อ๋อนับทุนมันมา
นับทุนกำไรอยู่ในกระเป๋าว่าท่านโจก
กำไรบ่ทันมี
กำไรว่าท่านโจก
บ่ทันมี
นับทุนเอานับทุนไปก่อนเนาะ
ทุนไว้ก่อนครับ
กำไรมีละละมีได้ละ
กำไรอยู่ในใจ
ธรรมดาธรรมดา บรรยากาศท้ายสนามครับบรรยากาศท้ายสนาม ลงเหลงไงจังหน่อยแดดออกสวยแล้ว พญาหูใหญ่พญาหูยักษ์ร้านไปไหนครับ39,000โอ้ตัวบอกใหญ่พญาหูครับพญาหู39,000นี่ราคาเปิดครับ เจเจสูงสูง
165บวก
โอ้ยใส่รถหยังมานั่นคือเวียดเฮ้ยใส่ปิกอัพบ่ตัวเดียวมา
ตัวเดียวอ่ะ
พญาหูครับไงยังมึงคนมึงเจ้าของงัวรถแกเป็นแกหูเป็นหู เอาเพชรพอพันธุ์เนาะงัวแปลกเนาะขายแล้วครับเป็นแกเวียดเป็นสีสีเนาะขายแล้วนะยังบ่เขาขายแล้วเป็นบ่
18,300
18,300ขายแต่แกเวียดนึงครับแต่แกเวียดแล้วเนาะ18,300ขายจะบาท17,700แม่เล่ลูกเล่แม่เล่ลูกแม่นะครับโอ้งามขายแล้วขึ้นให้รถเถ้าแก่เนาะเฮ็ดใบซื้อขายรับเงินเนาะอันนี้เพิ่นราคาหลายปานใดครับนี่ราคาหลายปานใดครับ
หมื่นน้อย
หมื่นเท่าไหร่ครับ14,500คนกับงัวมาคือกันเด้ด่างอะนะ
เออของไผ
เนี่ยบ่แม่นของเจ้าบ่แม่นบ่
บ่มันห้องได้ยินเราก็ส่ง18,000ก็ห้อง18,000ก็
ของงัวแม่ก็ด่างครับ18,000ครับ18,000เนาะโอ้สวยงามงามเลยนี่งัวตัวนี้สายเลี้ยงเนาะเข้าฟาร์มครับเลี้ยงเข้าฟาร์มได้18,000ต่อรองได้อยู่นะครับมักเถิกเล่จักบาทพ่อนี่ 22 22,000ครับงัวเล่ครับ เป็นไงครับนี่
9,000
19,000วะ
19,000
19,000ครับขายเวียดนามครับ19,000ครับ ตาแกเวียดนามตัว เสียสีรับซื้อครับ ขายจะบาทหน่อย 8,000ยัง 8,000กว่าหา8,500อ๋อ ค่าอะไรมาได้ครับ 22,000แม่เล่อ้วนครับ แม่เล่อ้วน หน้าด่าง ขาด่าง หางดอก หน้าด่าง ขากระด่าง หางกระดอก ก็แม่เล่ครับ สายเนื้อครับนี่สายเนื้อเด้อ สายเนื้อเพิ่นครับราคาเปิดอยู่22,000ครับ ราคาต่อรองได้
22,000เอาไปเลี้ยงก็ได้
อันแม่น้อยจักบาทครับนี่
ขายแล้วครับขายแล้ว
ขายอะไรไปไหนแนวนี่
13,000
ขาย13,000ครับเป็นขายแล้วขายตั้งแต่แล้วเนาะ13,000ครับ แม่สาวน้อยครับ ขายเลี้ยงเนาะ จักบาทครับแม่ลูก
ไม่รู้เสีย9,000
19,000ครับ
19,000
19,000แม่ลูกซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ลูกแม่เนาะ แม่ขาวครับลูก แม่จำปาลูกขาว ลูกก็งามเลย ลูกก็งามเลย ลูกงามเนาะสีขาวครับสีขาวอย่าง19,000ราคาต่อรองได้ราคาเปิด
ประกันไว้เลย
สายเลี่ยงครับสายเลี่ยง
เงินมาสิไปเฮ็ดบัตรให้มันก็เด้งสิบ่
ครับตลาดสี่แยกส้มป่อยครับอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษเนาะ สวยนะครับแดดออก ราคาก็ยัง ต่อรองกันได้ครับ เปิดราคาไว้บ่แม่นว่าเปิดห้องไว้ก็สิซื้อโลดบ่แม่นนะครับราคายังต่อรองกันได้อีกอยู่ครับ มีทุกวันศุกร์กับวันจันทร์เนาะครับเด้อ เป็นเถ้าแก่ซื้อแล้วเสียสีทำใบซื้อขายเขาคอกเก็บเงินครับเถ้าแก่เวียดนามเนาะ เถ้าแก่เวียดเขานะครับ สี่แยกส้มป่อย แก่เวียดเขา ทางเพชรบุรีก็มีครับเพชรบุรีมีเนาะ จังหวัดศรีสะเกษครับ อีสานใต้ครับ อีสานใต้
บ่คือ บ่คือ
บ่คืออีกแล้ว ราคาหลายปานใดครับ 35,000 35,000 35,000 ครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 35,000 งัวผู้เนาะ ผู้แก่ครับ ผู้แก่ได้อายุแล้ว พ่อพันธุ์ได้ พ่อพันธุ์ได้ครับ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพ้อๆ เจอกันใหม่ครับ นัดหน้าเนาะ เดี๋ยวพาอัปเดตเบิ่งราคานัดหน้าครับ ครับ นี่จบไปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์เนาะ เดี๋ยวพ้อๆ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ